สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวนะคะ ได้ทั้งครีมบำรุงและก็ครีมรองพื้นในตลับเดียวกันเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรก ใครจะใช้ครีมนีเวียก็ได้นะคะ ตัวนี้คือครีมพรบ้านเราเลยนะคะในส่วนของ ให้เราใช้ครีมตัวไหนที่เราสามารถเอามาทาหน้าได้นะคะเราทาหน้าได้แล้วเราไม่แพ้นะคะสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเป็นครีมบำรุงผิวของเราที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะวันนี้ส่วนตัวจะใช้ครีมพร ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้ครีมพรอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเวียก็ใช้ใครมีครีมบำรุงตัวไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะสูตรนี้เก็บได้นานนะคะโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะต่อไปนี่เลยนะคะให้เราใครจะใช้แป้งฝุ่นแบบนี้ก็ได้หรือใครจะใช้เป็นแป้งตลับแป้งพับแบบไหนก็ได้เลยนะคะแล้วแต่สภาพผิวของเราโทนสีผิวของเรานะคะว่าจะใช้เบอร์ไหนนะคะ นี่เลยนะคะส่วนตัวจะใช้เบอร์2นะคะ เราจะใช้ครีมแป้งขอโทษทีค่ะแป้งพับตัวนี้แป้งฝุ่นตัวนี้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชาหรือ1/4นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีนะคะ เราทำออกมาแล้วเราจะได้เนื้อครีมที่สวยเนียนมากๆเลยนะคะเหมือนแป้งตลับเหมือนครีมรองพื้นเลยนะคะเราทำออกมาแล้วสีเขาจะสวยมากๆเลยนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะกับ ใครที่แต่งหน้านะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อครีมรองพื้นเลยนะคะ นี่เลยนะคะเราทาแบบนี้เลยนะคะ ตอนเช้าก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะเราทาตัวนี้รองพื้นนะคะหลังจากนั้นเราก็ทาแป้งพับทาอะไรได้เลยนะคะก่อนแต่งหน้าตัวนี้เป็นรองพื้นที่ดีเลยนะคะเป็นทั้งครีมบำรุงผิวในตัวเลยนะคะ นี่แหละค่ะทาเข้าไปแล้วหน้าของเราเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ใครใช้แป้งพับสีไหน โทนสีเข้มหรือโทนสีอ่อนมันก็จะออกมาในสีที่เราใช้นะคะ ตัวนี้คือเบอร์2นะคะ ส่วนตัวใช้เบอร์2นะคะ วิธีเก็บนะคะ เก็บในอุณหภูมิห้องได้เป็นเดือนเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ สูตรนี้เก็บไว้ข้างนอกเหมือนเราใช้ครีมปกติเลยนะคะ เขาจะไม่เสียง่ายนะคะ เก็บได้นานมากๆเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทำทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากประหยัดงบอยากประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ของเรานะคะ ใช้ได้ทั้ง day cream night cream ได้ทุกอย่างเลยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ